สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคล ใน อี พี ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กันค่ะ พี่ๆกำลังรับชมใน อี พี ที่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด กันนะคะ วันนี้หนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด สามสิบสอง รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ น้องจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่ง รายการที่สอง สาม สี่ นะคะ เป็นพระงานสายประกวดค่ะ ท่านจะได้รับรางวัลนะคะ องค์พระพร้อมใบรางวัลเลยนะคะ พี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นสองนะคะ องค์หล่อโบราณนะคะ เนื้อโลหะผสมค่ะ วัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐมนะคะ ท่านใดสนใจวันนี้อยู่รอรับชมไปพร้อมๆกันค่ะ หรือท่านใดนะคะ สนใจหมายเลขที่หกค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระกุฮอดเชียงใหม่ค่ะ องค์สีเขียวงดงามเลยนะคะ ตรงด้านหน้าก็จะองค์ลงรักปิดทองเต็มแผ่นเลยนะคะ พี่พระกรุฮอดเชียงใหม่ค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ดูท่านใดสนใจนะคะ หมายเลขที่เจ็ดค่ะ รายการนี้ก็เป็นพระมเหส่วนนะคะ หมายเลขที่สิบก็เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆหรือจะเป็นเนื้อเปียกทองนะคะ ท่านใดสนใจพระกิ่งนะคะ วันนี้มีมาให้รับชมกันนะคะ ทั้งของหลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ หลวงปู่ดูนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ให้แจ้งปิดเป็นหมายเลขเลยค่ะ แล้วก็สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปวันในวันนี้นะคะ น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับพี่ๆทุกท่านค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้รายการที่หนึ่งนะคะ น้องขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญหล่อพิมพ์เสมาหลวงพ่อไปค่ะ รุ่นแรกนะคะ วัดกำแพงจังหวัดกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครนะคะพี่ขออภัยด้วยนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ ท่านจะได้รับเหรียญพร้อมใบประกาศเลยนะคะ ท่านใดสนใจเช่าบูชาวันนี้น้องปล่อยให้ที่ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ เหรียญหล่อพ่อไปนะคะ ถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ สวยสมกับได้รับรางวัลค่ะพี่ อยู่ในถุงซีลแบบนี้เลยนะคะ หน้าเหรียญนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์พระเดิมๆเลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อไปค่ะ หากวันนี้ท่านใดต้องการเช่าบูชาเก็บศึกษานะคะ ไม่ควรพลาดนะคะพี่ จะได้รับองค์พระนะคะ พร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ เชื่อว่าหลายท่านยังไม่มีหลวงพ่อไปนะคะท่านได้รับรายการนี้น้องปล่อยให้ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ ด้านหลังก็จะเป็นชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะ วันนี้อาจจะไปไวนิดนึงนะคะพี่ๆ เพราะว่าวันนี้มีทั้งหมด สามสิบสอง รายการเลยนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่สองค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นสองนะคะ เนื้อโลหะผสม วัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐมค่ะ ประเภทเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ท่านได้รับรายการนี้ปล่อยให้เท่ากันที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทารุ่นที่สองนะคะ เนื้อโลหะผสมค่ะ เป็นองค์หล่อโบราณงดงามเช่นกันนะคะ ได้รับพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะพี่วันนี้นะคะ ได้แบ่งปันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่หนูเคารพรักนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสนำมาให้พี่ๆได้รับชมผ่านช่อง YouTube กันค่ะ ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะพี่ๆให้ทันกันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดค่ะ รายการนี้พี่ก็จะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเกียรตินิ นิยมเลยนะคะ เหรียญหล่อโบราณแบ่งปันให้ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะจะเป็นชมรมพระเครื่องเมืองสยามค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สาม กันบ้างนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆ ขออนุญาตขึ้นใบประกาศให้ชมนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเช่นกันค่ะ งานประกวดปีห้าสามนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะคะ รุ่นแรกพิมพ์ห่มคลุมวัดเขาแดงตะวันออกจังหวัดพัทลุงนะคะพี่ ประเภทเป็นรูปหล่อยอดนิยมนะคะ ในการประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศค่ะ องค์นี้ท่านใดสนใจนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นงานประกวดปีห้าสามค่ะพี่ๆ องค์นี้น้องก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนรุ่นแรกพิมพ์ห่มคลุมวัดเขาแดงตะวันออกนะคะ เป็นองค์หล่อโบราณนะคะ ท่านได้รับน้องปล่อยให้ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ มาดูองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ นี่ค่ะ องค์พระท่านนะคะ จะเป็นองค์หล่อส่วนมากวันนี้นะคะ จะเป็นองค์หล่อโบราณค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ เป็นพิมพ์ห่มคลุมวัดเขาแดงตะวันออกจังหวัดพัทลุงนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ พี่เก็บได้เก็บนะคะ หากันยากนะคะ งานประกวดปีห้าสามค่ะ ท่านใดพอรู้จักหรือสนใจนะคะ เครื่องรางวัตถุมงคลนะคะ ของเก่าเดิมค่ะพี่ๆ นานๆน้องถึงจะได้องค์นี้มานะคะ สวยมากๆค่ะ มีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ ท่านใดไววันนี้ได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะพี่ๆ รายการนี้นะคะ หมายเลขสามวันนี้น้องปล่อยให้ที่ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ รุ่นแรกพิมพ์ห่มคลุมวัดเขา แดงตะวันออกจังหวัดพัทลุงค่ะพี่ๆ หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สี่นะคะ หมายเลขที่สี่วันนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ โคสิตารามเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ พี่ๆกทมประเภทเบญจภาคีค่ะ องค์นี้นะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะพี่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงได้รับรางวัลที่หนึ่งงานประกวดปี ห้าสาม ค่ะ ในการประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศนะคะ ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศค่ะ หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะ น้องปล่อยให้ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่ากันเลยนะคะ พี่ขออนุญาตนะคะ มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันค่ะ ท่านใดตามหาตามเก็บนะคะ พระสมเด็จสวยๆสักรายการองค์นี้ต้องไม่พลาดนะคะพี่ๆ นี่ค่ะพี่ๆดูเสียนแหลมทะลุซุ้มเลยนะคะ องค์งามจริงๆค่ะ นี่ค่ะ อกท่านเต็มฐานท่านเต็มนะคะ อยู่ในถุงซีลนะคะพี่ๆถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ เนื้อหามวลสารครบเลยนะคะ ไม่มีบิดไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นค่ะ พระสมเด็จรายการนี้ท่านใดรับนะคะ น้องปล่อยให้ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะคะ สนใจรายการไหนให้แจ้งปิดเข้ามาได้เลยนะคะ พี่รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ พิมพ์อินโดจีนเนื้อเปียกทองค่ะ อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะพี่พร้อมเลี่ยมค่ะ เลี่ยมกรอบใหญ่ให้เลยนะคะ เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ลงกล้องให้ชมกันชัดๆนะคะ พี่พิมพ์อินโดจีนเนื้อเปียกทอง ท่านได้รับน้องปล่อยให้ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ด้านข้างค่ะพี่เลี่ยมให้หนาๆเลยนะคะ ไม่ได้เลี่ยมชิดติดองค์พระนะคะ พร้อมหัวห่วงค่ะ ด้านหลังนะคะ พิมพ์งดงามพิมพ์เต็มนะคะ อินโดจีนค่ะ พระพุทธชินราชพิมพ์อินโดจีนนะคะ เนื้องามมากๆค่ะพี่ๆนี่ค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะ เนื้อสวยฉ่ำมากๆเลยนะคะ ท่านได้รับ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่หกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระกู่ฮอดนะคะ เชียงใหม่ค่ะพี่ๆพระกู่ฮอดเชียงใหม่นะคะ องค์นี้เป็นสีเขียวมรกตงดงามค่ะ ด้านหน้านะคะ จะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มแผ่นเลยนะคะ พี่ๆดูคราบขี้เบานะคะ สวยมากๆค่ะ พระกู่ฮอดเชียงใหม่องค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ น้องปล่อยให้ที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ดูด้านข้างค่ะ งดงามค่ะ นี่ค่ะเนื้อหามวลสารเก่านะคะ คราบผิวพระเดิมๆเลยนะคะพระกูฮอดเนื้อมรกตเขียวนะคะท่านได้รับหกร้อยบาทเท่านั้นเลยค่ะ ต่อมาค่ะเป็น หมายเลขเจ็ดกันบ้างนะคะรายการนี้นะคะเป็นพระมเหสวนค่ะ เนื้อสำริดเงินนะคะเป็นพิมพ์สองหน้าหัวกลับค่ะพี่ๆ พระมเหสวนพิมพ์หัวกลับนะคะ พิมพ์สองหน้าหัวกลับค่ะเนื้อสำริดเงินมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ดูเลี่ยมค่ะเลี่ยมท่านเก่าเดิมเลยนะคะกรอบลายไทยพร้อมหัวห่วงค่ะวันนี้ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะพี่ๆนะคะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นพระมเหสวนท่านใดรับองค์นี้น้องปล่อยให้นะคะพี่ๆที่ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่แปดค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งจังหวัดพิษณุโลกเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ พี่ดูเนื้อดินค่ะ พิมพ์ท่านชัดองค์ท่านเต็มนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆเป็นเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะ ใต้ฐานค่ะด้านข้างนะคะท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะสนใจหลายองค์มีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้กับพี่ๆแน่นอนค่ะจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะหากสนใจโทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะพี่ๆนี่ค่ะด้านหลังนะคะเนื้อดินเต็มนะคะไม่บินไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆจะได้รับองค์พระไม่พอพร้อมเลี่ยมได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะองค์นี้แบ่งปันให้ที่หกร้อยบาทค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่เก้าค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นค่ะพี่ๆพร้อมเลี่ยมให้เลยนะคะเลี่ยมยกซุ้มงามๆค่ะองค์นี้นะคะได้มาพร้อมกรอบได้พร้อมองค์พระเลยนะคะได้มาอย่างไรขอปล่อยแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะน้องไม่ถอด กรอบไว้เก็บเองนะคะขอปล่อยให้กับพี่ๆนะคะได้ขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะพร้อมกรอบเลยนะคะพี่ๆไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมหรือเสียค่าเลี่ยมที่ไหนนะคะนี่ค่ะด้านหลังนะคะเป็นพระเนื้อผงองค์เต็มเลยนะคะ ไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นองค์นี้น้องปล่อยให้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆองค์นี้น้องไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะ แต่สวยมากๆค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะองค์นี้อยากให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะนี่ค่ะด้านข้างก็จะเป็นเลี่ยมกรอบลายไทยงดงามนะคะ ไม่แน่ใจว่าแกะสลักมาจากเนื้ออะไรนะคะพี่ๆ แต่องค์สวยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะเสียนแหลมงดงามเลยนะคะซุ้มโค้งงดงามค่ะพี่ๆ นี่ค่ะฐานท่านได้รับวันนี้น้องปล่อยให้ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะต่อมาเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ เนื้อหามวลสารดีนะคะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ พร้อมห่วงห่วงท่านใดรับนะคะ น้องปล่อยให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ๆดูนะคะ คราบทองนะคะ แผ่นทองลงรักปิดทองเดิมๆค่ะ ฐานเต็มเลยนะคะ เซียนแรมค่ะพี่ๆพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เลี่ยมฝังพลอยงดงามค่ะ ได้ไปบูชาได้สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้ท่านใดรับพระสมเด็จน้องปล่อยให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นมงคลจักรวาลนะคะ พุทธคมเขาคอเขาอ้อนะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมนะคะ พี่ๆจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ พระปิดตาเขาอ้อพัทลุงค่ะ สวยมากๆ ท่านใดรับองค์นี้น้องปล่อยให้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่พระปิดตาเขาอ้อนะคะ จังหวัดพัทลุงค่ะ พี่ๆดูด้านหลังนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ปิดตารายการนี้ท่านใดรับนะคะ น้องปล่อยแบ่งปันให้ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ สิบสาม นะคะ รายการนี้ค่ะพี่ๆเป็นพระกิ่งหลวงพ่อคูณนะคะ ใต้ฐานจะมีคำว่าอักขระไว้ท่านชัดนะคะ หลวงพ่อคูณค่ะ ฐานท่านสูงนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะ พี่ดูความงามค่ะ นี่ค่ะคิ้วโค้งนะคะ จมูกโด่งไม่บี้นะคะพี่ๆกริ่งหลวงพ่อคูณหากันยากนะคะ เวลาเขย่านะคะ พี่ๆจะรู้สึกว่ามีมวลสารเป็นพระกิ่งอยู่ด้านในนะคะ มีเสียงด้วยนะคะ กิ่งไม่ตายนะคะ รายการนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใต้ฐานก็จะมียันอักขระนะคะ ปรทนะคะ ของหลวงพ่อคูณนะคะ พี่เก็บได้เก็บเลยนะคะ วัดด้านหลังนะคะ เป็นวัดบ้านไร่ค่ะ เนื้อเปียกทองนะคะ องค์จริงสวยงดงามค่ะ เนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะ ท่านได้รับน้องปล่อยให้นะคะ พี่ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่สิบสี่ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อกวยแห่งชัยนาทค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ หลวงพ่อกวยฐานนะคะ ก็จะเป็นยันอักขระของหลวงพ่อกวยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนุมานนะคะพี่ๆ เนื้อเปียกทองเช่นกันค่ะ เก็บอย่างละหนึ่งนะคะพี่ๆ สวยมากๆค่ะ ท่านใดไว้วันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอน ด้านหลังพี่ดูนะคะ อักขระว่าหลวงพ่อกวยชุตินุทโรนะคะ กิ่งพ่อกวยนะคะพี่ๆ เวลาเขย่านะคะ จะได้ยินเสียงพระกิ่งดังเช่นกันนะคะ ท่านได้รับปล่อยให้ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆ ต่อมาเป็นหมายเลขที่สิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระกิ่งของหลวงปู่โต๊ะค่ะ ใต้ฐานเป็นยันดวงนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆนี่ค่ะหน้ากิ่งนะคะ สวยมากๆค่ะพี่ๆดูแกะสลักได้งดงามเลยนะคะ นี่ค่ะพระกิ่งของหลวงปู่โต๊ะนะคะ หน้าตาคิ้วท่านโค้งนะคะ สวยมากๆค่ะ หน้าตาท่านชัดไม่มีรอยสึกไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ สวยงามทุกองค์ค่ะวันนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะจะอักขระไว้ว่ามหาราบนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ ท่านได้รับปล่อยให้เท่ากันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่สิบหกค่ะ รายการนี้นะคะมาดูกันบ้างองค์นี้เป็น พระกิ่งของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ใต้ฐานค่ะ นี่ก็จะเป็นโคจสีนะคะ ของหลวงพ่อเดิมใบโพนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ แต่ละองค์แต่ละหลวงพ่อก็จะมีเอกลักษณ์ของพระกิ่งแต่ละองค์นะคะ ท่านได้รับนะคะของหลวงพ่อเดิม ปล่อยเท่ากันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆนี่ค่ะมหาปราบนะคะของหลวงพ่อเดิมค่ะ พระกิ่งนะคะ แต่ละหลวงพ่อก็จะมีเอกลักษณ์ที่งดงามเฉพาะตัวเลยนะคะ นี่ค่ะงดงามค่ะพี่ๆเนื้อเปียกทองทั้งองค์เลยนะคะ ท่านได้รับห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดค่ะ มาดูองค์นี้กันบ้างนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะของหลวงปู่ดูค่ะ พระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสแกนั่นเองค่ะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ เนื้อเปียกทองเช่นกันค่ะ กิ่งทุกรายการนะคะเขย่านะคะพี่ๆมีมวลสารอยู่ด้านในทุกองค์ค่ะเขย่าแล้วได้ยินเสียงพระกิ่งนะคะ นะคะใต้ฐานนะคะ เนื้อเปียกทองค่ะพี่ๆวัดสแกค่ะ หลวงปู่ดูรายการนี้ปล่อยให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ พระกิ่งค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สิบแปดนะคะ รายการนี้ค่ะเป็นพระกิ่งของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ ใต้ฐานเป็นยันห้าวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ สวยไม่แพ้กันนะคะ เนื้อทองงดงามอารามค่ะพี่ๆเวลาโดนไฟโดนแสงนี่งดงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะสีสะท้อนเปียกทองงดงามเลยค่ะ พระกิ่งนี้ของหลวงปู่ทิมนะคะ ท่านได้รับนะคะ องค์นี้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือเนื้อเปียกทองนะคะ ได้มาถุงพร้อมถุงเลยนะคะพี่ๆหน้าถุงก็จะอักขระไว้ท่านชัดนะคะ ตัวหนังสืออาจจะเรือนรางหน่อยนะคะ ของหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ มารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆนะคะวัดท่ากระบือตัวหนังสืออักขระท่านชัดนักเลยนะคะ พร้อมหูห่วงค่ะ พระครูรุ่งค่ะพี่ๆเนื้อเปียกทอง ท่านได้รับอย่างนี้ปล่อยให้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่วัดท่ากระบือของหลวงพ่อลุ่งนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบค่ะ รายการนี้เป็นของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ วัดบ้านไร่ค่ะ ขออนุญาตนำออกมาจากถุงให้กับพี่ๆได้ชมกันนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะพี่ต่อโค้ดพิเศษต่อโค้ดกรรมการนะคะนี่ค่ะ เป็นเหรียญเจริญพรบนพร้อมหมูห่วงเนื้อเปียกทองนะคะพี่ หน้าตาเหรียญท่านชัดนะคะ ใบหูจมูกนะคะ อักขระคำว่าคูณนะคะ หน้าเหรียญสภาพเดิมๆเลยนะคะพี่ เหรียญเก่าเหรียญใช้งานนะคะ เมตตามหานิยมค่ะ วัดบ้านไร่นะคะ เป็นเหรียญปีสามหกจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ท่านใดรับรายการนี้น้องปล่อยให้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญนะคะ พระครูวิยานวิราชนะคะหรือเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ที่ระลึกนะคะ รับราชการครบสามสิบปีค่ะ นายทหารนายตำรวจจปรนะคะพี่ๆรุ่นสิบสองอ่ารุ่นหนึ่งนะคะ สวยมากๆค่ะ นี่นะคะมีโค้ดคำว่าแดงนะคะ พระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงค่ะ ท่านใดรับเหรียญนี้ปล่อยให้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆด้านหลังค่ะ เป็นเหรียญปีหนึ่งสามนะคะ สวยมากๆค่ะ หลวงพ่อแดงรายการนี้ท่านใดรับห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เนื้อเปียกทองค่ะพี่ๆพร้อมหัวห่วงให้เลยนะคะ นำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะ เนื้อเปียกทองพระครูวิมลคุณากรนะคะ หลวงปู่สุขนะคะพี่ๆวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ แบ่งปันให้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆสวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือทักข้อความมาก่อนคนแรกน้องพร้อมปิดการขายให้เลยนะคะ ต่อมาเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญนะคะ ปี สองห้าหนึ่งสี่ อายุท่านครบ เก้าสิบสาม ปี พระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงค่ะ วัดเขาบันไดอิฐนะคะ พี่เนื้อเปียกทองนะคะ เหรียญกลมท่านหายากนะคะ ส่วนมากจะเห็นเหรียญปี ศูนย์สาม นะคะ เหรียญนี้ท่านใดยังไม่มีเก็บวันนี้อยากให้มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้น้องปล่อยให้นะคะ พร้อมเลี่ยมนะคะ พี่ๆเหรียญเนื้อเปียกทองพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ ท่านได้รับรายการนี้ปล่อยให้ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระครูวินัยธรรมนะคะ หลวงพ่อแก้วค่ะ พระครูวินัยธรรม หลวงพ่อแก้วนะคะ พรหมสโรนะคะ วัดพวงมาลัยจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เนื้อเปียกทองพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ วัดพวงมาลัยนะคะ หลวงพ่อแก้วค่ะ เนื้อเปียกทองค่ะ ท่านได้รับปล่อยให้ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พี่วัดพวงมาลัยนะคะ ปิดให้ทันนะคะ องค์สวยมากๆเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ พี่ๆได้ไปบูชาขึ้นคอได้สวยๆเลยนะคะ เนื้อเปียกทองค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์นำนะคะ แก้วจันทร์ค่ะ วัดดอนศาลาพัทลุงนะคะ อายุท่าน แปดสิบห้า ปีค่ะ ปี สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ พี่ๆ ท่านอาจารย์นำนะคะ พระอาจารย์นำนะคะ แก้วจันทร์ค่ะ วัดดอนศาลานะคะ หน้าตาเหรียญท่านคมมากๆค่ะ พี่ๆดูลายเส้นนะคะ ยิงลงกองยิงเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดดวงตาเป็นทรงหยดน้ำเห็นชัดเลยนะคะ พร้อมเลี่ยมค่ะ แบ่งปันให้ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะพี่รายการนี้นะคะ เนื้อเปียกทองพร้อมเลี่ยม ต่อมาเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบหก ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญล้อแม็กนะคะ ของหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ พี่ๆดูเส้นสายฝนด้านหลังนะคะ วิ่งคมๆตัดๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปหลวงพ่อเกษมครึ่งองค์นะคะ เหรียญของหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะพี่ๆนะคะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะสำนักไตรรักษ์ลำปางค่ะ รุ่นบารมีนะคะ รุ่นบารมีท่านได้รับนะคะ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เนื้อเปียกทองค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เหรียญพาปากเนื้อเปียกทองค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาท่านสวยมากๆเลยนะคะ เหรียญงดงามเนื้อเปียกทองพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ ท่านใดเห็นแล้วชอบเห็นแล้วศรัทธาไม่ควรปล่อยให้หลุดวันนี้นะคะพี่ๆหาองค์สวยๆองค์งามแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสภณหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปด องค์นี้น้องปล่อยให้ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนค่ะพี่ๆหลวงปู่แหวนนะคะเนื้อเปียกทองพร้อมเลี่ยมเลยนะคะวัดดอยแม่ปังนะคะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสุจินโนนะคะช่วงนี้หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะคะพี่ๆเหรียญงามแบบนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดท่านอื่นนะคะท่านใดที่เห็นก่อนนะคะ เก็บกันให้ทันนะคะหนึ่งเหรียญเท่านั้นน้องปล่อยให้นะคะปู่แหวนห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะหลวงปู่แหวนสุจินโนค่ะ เหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะคะรุ่นนี้นะคะพี่ด้านหลังเป็นพญาครุฑค่ะถุงเงินถุงทอง ปู่แหวนสุจินโนนะคะท่านได้รับห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงและหลวงพ่อเจริญนะคะ เนื้อเปียกทองเช่นกันค่ะพี่ พ่อคงและหลวงพ่อเจริญนะคะเนื้อเปียกทองงดงามแบ่งปันให้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆเนื้อเปียกทองนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ท่านได้รับน้องปล่อยให้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ค่ะใต้ฐานนะคะพี่ก็จะมีโค้ดของหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้หากท่านใดสนใจน้องปล่อยให้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จจิตตารดาหรือพระกำลังแผ่นดินนะคะพี่เนื้อเปียกทองนะคะ นี่ค่ะ นาๆเลยนะพี่เนื้อเปียกทองหนาๆนะคะด้านข้างค่ะท่านได้รับวันนี้ไม่รอช้านะคะห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆสมเด็จจิตตารดานะคะเนื้อเปียกทองค่ะ ด้านข้างหนาๆเลยนะคะพระกำลังแผ่นดินนะคะพระสะสมกำลังแผ่นดินท่านใดสนใจห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่สามสิบสองค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะพี่ๆขอปิดท้ายด้วยนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขรุ่นแรกนะคะเนื้อโลหะผสมวัดตโนดหลวงจังหวัดเพชรบุรีค่ะเป็นพระหล่อพระปั๊มนะคะประเภทนะคะท่านได้รับน้องปล่อยให้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่ๆหากันยากนะคะเป็นวัดตโนดหลวงจังหวัดเพชรบุรีค่ะเนื้อโลหะผสมนะคะ วันนี้นะคะพระงานสายประกวดจะเป็นรูปหล่อนะคะพี่เก็บให้ทันกันนะคะ เชื่อว่าพี่ๆยังไม่มีกันนะคะท่านใดที่สนใจให้ทันกันค่ะรายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะถึงมือพี่ๆในสภาพองค์สวยสมบูรณ์แน่นอนค่ะอยู่ในถุงซีลเลยนะคะ ท่านใดรับจะได้รับพร้อมใบประกาศไปด้วยนะคะพี่ๆน้องปล่อยให้นะคะที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะรายการวันนี้นะคะท่านใดอยู่รับชมจนถึงท้ายคลิปวิดีโอแล้วนะคะน้องขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะด้านหลังก็จะเป็นชมรมพุทธศิลป์ไทยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ วันนี้สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ น้องเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม นะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ พี่ๆท่านใดได้องค์ไหนไปหมายเลขไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ